ภายหลังรัฐบาลยุบสภานายกอนุทินได้มีการเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกโดยยืนยันทำตาม MOA และไม่เคยหักหลังพรรคประชาชน และยังได้มีการเปิดเผยด้วยค่ะว่ารัฐบาลได้มีการเตรียมร่างยุบสภาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้ว ในขณะที่อาจารย์บวรศักดิ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายค่ะก็ย้ำว่ารัฐบาลรักษาการมีอำนาจเต็มแต่ห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐในการเอื้อต่อการเลือกตั้งค่ะ ภายหลังรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนในการเลือกตั้งใหม่ นายกรัฐมนตรีได้ยืนยันเหตุผลว่าเป็นไปตาม MOA ที่พรรคภูมิใจไทยลงนามร่วมกับพรรคประชาชนและต้องยอมรับว่าเป็นรัฐบาลได้เพราะพรรคประชาชนให้มาเป็นและได้พยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดตามสัญญาที่มีต่อกันใน MOA ทั้ง สี่ถึงห้า ข้อ พรรคภูมิใจไทยก็ได้ปฏิบัติมาตลอด ส่วนปัญหามาตรา สองห้าหกทับสองแปด ไม่เคยพูดกันไว้ใน MOA แต่เมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคประชาชนได้แถลงในรัฐสภาว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยไม่โหวตตามที่พรรคประชาชนต้องการพรรคประชาชนก็จะไม่ให้การสนับสนุนและขอให้นายกรัฐมนตรียุบสภาก็ได้ทำตามหัวหน้าพรรคประชาชนบอกเป็นไปตามมารยาทที่มันควรจะเป็นโดยให้เกียรติและทำทุกอย่างแล้วมาจนถึงการโหวตรัฐธรรมนูญวาระหนึ่งและวาระสองแล้วแต่ไปติดอยู่ที่หนึ่งมาตราที่เกี่ยวกับอำนาจสวซึ่งพรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีความสามารถที่จะไปกดดันบังคับโน้มน้าวสวให้ลงมติตามที่พรรคประชาชนต้องการพร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีการหักหลังพรรคประชาชนและใน MOA สี่ถึงห้า ข้อก็ไม่มีเรื่องของสวเลยโดยย้ำว่าเป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยที่พยายามอย่างเต็มที่ไม่เพิ่มสสไม่พยายามเป็นเสียงข้างมากทั้งที่ในบริบททางการเมืองนายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยว่าได้เตรียมร่างพรดยุบสภาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้วและได้มาเป็นแค่สองเดือนเท่านั้นคนที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยต้องยอมรับสภาพพร้อมย้ำว่าแม้เป็นรัฐบาลรักษาการแต่ยังมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยมีการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกวันอังคารและในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดสงขลาเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการเร่งกระตุ้นฟื้นฟูพื้นที่รวมถึงการเยียวยาพื้นที่สงขลาเพราะถือเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพและมีโอกาสอีกมากมายทางเศรษฐกิจด้านนายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายได้อธิบายถึงคำว่ารัฐบาลรักษาการเป็นคำที่นักวิชาการใช้แต่ในรัฐธรรมนูญไทยไม่มีรัฐบาลนี้ยังมีคณะรัฐมนตรีที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ารับหน้าที่หลังเลือกตั้งทั่วไปโดยอำนาจเหมือนเดิมทุกอย่างทั้งเรื่องของความมั่นคงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ห้ามทำโครงการใหม่ที่ผูกพันกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่และห้ามนำทรัพยากรของรัฐทั้งบุคคลและยานพาหนะไปใช้เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟสสองที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจะต้องมีการหารือกับทางกกต.ว่าจะอนุมัติให้ทำได้หรือไม่ โดยรัฐบาลได้นัดหารือกับกกต.ในวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้เพื่อหารือถึงเรื่องการเลือกตั้งด้วยสำหรับไทม์ไลน์การเลือกตั้งต้องดำเนินการภายใน หกสิบ วัน ส่วนการรับรองผลการเลือกตั้งต้องดำเนินการภายใน สี่สิบห้า วัน จากนั้นก็จะจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่คาดว่าน่าจะประมาณ หนึ่ง เดือน ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะแล้วเสร็จน่าจะใช้ระยะเวลา ห้าถึงหก เดือนจะได้รัฐบาลชุดใหม่